จัดชุดอะไหล่สำหรับประกอบมอเตอร์ไซค์สามล้อเพื่อการเกษตรนะคะสำหรับชุดนี้จะเป็นเพลาท้าย S ร้อย จัดไปพร้อมกับล้อโต ชุดแหนบ ชุดเบรก แล้วก็ชุดเกียร์ฝากนะคะ เดี๋ยวเราไล่ให้ดูรายละเอียดแต่ละชิ้นไปเลยนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นเพลาท้ายไดฮัทสุ S หนึ่งร้อย นะคะ ระยะห่างรูน็อตนะคะ จะเป็นแบบ สี่ รู หนึ่งร้อยสิบ นะคะ เราวัดกึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตนะคะสำหรับเพลาท้ายรุ่นนี้นะคะ ความกว้างเมื่อวัดจากด้านหลังแผ่นเบรกด้านนี้นะคะ ไปจนถึงอีกหนึ่งด้านค่ะ จะกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะคะ จะแคบกว่ารุ่น S สองร้อย เล็กน้อยนะคะ เราหมุนให้ดูการทำงานของลูกเฟืองนะคะ ลูกเฟืองสามารถทำงานได้ปกติไม่มีติดขัดนะคะ ด้านในของลูกเบรกทั้งสองข้างนะคะ จะมีผ้าเบรกและแม่ปั๊มเบรกตามสภาพเก่าญี่ปุ่นติดมาให้นะคะ จำนวนของลูกเฟืองนะคะ ทางร้านจะไม่ได้ถอดนับให้นะคะ อย่างเช่นเพลาเส้นนี้มีสายเบรกมือทางร้านก็จะมัดยึดติดไปให้แบบนี้เลยนะคะสำหรับแป้นฝั่งเพลานะคะ เราขันยึดน็อตติดไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าห้ามลืมเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณ หนึ่ง ลิตรก่อนใช้งานนะคะ ต่อไปจะเป็นชุดล้อโตนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบสอง แม็กใหม่มือหนึ่งนะคะ หน้ากว้าง เจ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ ระยะห่างรูน็อตจะเป็นแบบ สี่ รู หนึ่งร้อยสิบ นะคะ ซึ่งสามารถเข้ากันกับเพลาท้าย S หนึ่งร้อย ได้พอดีนะคะ ยางตัวนี้จัดไปเป็นยางเบอร์
Good.
ยี่สิบสามคูณสิบจุดห้า ขอบ สิบสอง นะคะ เป็นยางใหม่มือหนึ่งยี่ห้อ Deestone เช่นเดียวกันค่ะ หน้ากว้างของยางนะคะ เข้ากันกับแม็กได้พอดีนะคะ สวยงามค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นยางบังโคลนค่ะ แล้วก็ชุดแหนบค่ะ ลูกค้าจัดไปเป็นชุดแหนบเก่าญี่ปุ่นแบบ สี่ ชั้นพร้อมส่วนควบนะคะ ส่วนควบของแหนบก็จะได้ไปดังนี้ค่ะ หนึ่ง แหนบนะคะ สอง ลูกยางหูแหนบ สาม สาแหรก สี่ แป้นรัดแหนบ ห้า ตัวรองเต้าแหนบนะคะ หก ตุ๊กตาหน้า เจ็ด ตุ๊กตาหลัง แปด ตรงเตงนะคะ จัดไปครบชุดแบบนี้พร้อมให้ประกอบได้ทันทีนะคะ ต่อไปด้านนู้นนะคะ จะเป็นชุดเบรกนะคะ ชุดเบรกลูกค้าสามารถไปติดตั้งทำขาเหยียบเบรกแบบนี้ได้เลยนะคะ เหยียบได้เหมือนรถยนต์เลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นลูกปืนนะคะ ตัวนี้เป็นขาเบรกนะคะ ตัวนี้เป็นชุดยึดของลูกปืนนะคะ มีทั้งแม่ปั๊มนะคะ สายออนเบรกสามทางนะคะ แล้วก็แป๊บทองแดงนะคะสำหรับติดตั้งจากตัวแม่ปั๊มด้านหน้าไปที่เพลาท้ายด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวเกียร์ฝากแล้วก็สโลหน้าเพลานะคะ ตัวนี้เป็นยอยพร้อมบูทขนาด ยี่สิบ มิลนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าจัดไปเป็นเกียร์ฝากแบบมีสโลนะคะ รูแกนสเตอร์ สิบเจ็ด มิลลิเมตรนะคะ จัดไปพร้อมกับสโลหน้าเพลาแบบเหล็กหล่อนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นยอยนะคะ ที่จะต่อไปที่ตัวเพลากลางด้านหลังนะคะ เราจะไปต่อเข้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปที่เพลากลางหาเพลาท้ายนะคะ ชุดนี้เป็นคันโยกสำหรับตัวสโลหน้าเพลานะคะ จัดให้ครบชุดแบบนี้จะส่งถึงบ้านนะคะ ในราคาไม่เกิน สองหมื่นหกพัน บาทนะคะ ลูกค้าต้องการอะไรชิ้นไหนสามารถทักแชทได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางร้านช่วยแนะนำจัดเซตให้ตามแบบที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ